ที่เราในใต้ความเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องคางคกกับ กับเรือ อากาศอากาศมันดีเลย
อืม
อากาศดีตึงในคางคกมันไปนอนอยู่แต่แต่แต่ก้นไม้
อืม
ถึงเสื้อหมายเอ็นเลย
ไปกินได้ไหม
เสื้อว่ามันนอนไม่ตรงนี้คางคกว่า พวกมันแบกไม้ทุ่งเล่นเล่นมันเรียง
มาว่าเนี่ย
เออมันมันจะลาดเลย ถึงเสื้อว่า มึงแบกไม้ทุ่งรถวันนี้นะ มึงมาว่ายน้ำแข่งกับเราเสื้อว่า
อืม
ตึงคางคกก็
เอาเลย
เอา เอา ตึงอันนี้ก็ มันว่าว่ายข้ามเรียไปเลยเดี๋ยวว่ายไปที่เกาะนู้น
อืม
คางคกว่าเอ้าถึงกับเสื้อโดดปุ๊บ ว่ายถึงคางคกก็หับอ้างเรือปั๊บถึงเรือก็มันบิดไปอ้างไปอ้างมา เวียงคางคกไปอยู่ที่เกาะนู้นเลื่อนบนหินปากแตก เอาไปนอนแอบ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 อยู่ที่เกาะนู้นเลยถึงก็เรือว่ายไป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 พอไปดึงเอ้า คางคกมาถึงเมื่อไรแล้ววะ เขาบอกว่ามาตั้งนานแล้วนี่เรามา กินแปรไปทั้งสองตัวแล้วรู้ไหม เห็นปากแดงปากแตกแล้วก็
เออนี่ตาน
จนจนหน่อยเนาะ
นี่ตานแต่เล็กนะของ
เออแต่มัน ปากแตกเลยอย่าเสียเลี่ยมเลย
อืม
เพราะผมกินแปรไปสองตัวแล้ว
แต่มันยังไม่พูดนะ
เออ
ไม่มุกไม่มุก
ถึงมันปึ้งมาเลย นี่เรากินแปรสองตัวแล้วเรายังไม่อิ่มที่เรากินเลือกสักตัวลาวะเนี่ย เลือกตกใจเองจ้ะวิ่งอันนี้วิ่งรับ ตึงมาลาวไอ้ลิงกว้าง บอกว่าลิงเออไอ้กางกอกกินแปรเราตัวตึงมันกินเราตึงเรานี่มาทีนี้ ตึงลิงมาไปเจือมันมันกี่ฮอกเดี๋ยวเราไปแล่งเอง
อืม
ตึงลิงก็ว่ายน้ำไม่ยับไปนะตึง เอาห้างผู้กับห้างเสื้อไปตึงอันนี้ เกี่ยวกับเสื้อไปกันว่ายน้ำกันไป
มันจะลายไปเรื่อยตกลงนะ
เออตึงไปตึง
เออ
พอไปตึงก็ไอ้งานก็อย่างอยู่ที่เดิมแล้วมันก็มันจุกอะจะพุ่งกันต่ออินจุกอะ อย่างหนังอยู่ที่เดิมแล้วไม่ไปไหน
ไม่รู้
กันนี้พอกาลิงไอ้ลิงกับเทือไปตึงกันนี่กังกอกมันก็รู้ทันแล้วว่าไอ้เทือไปลาวไอ้ลิงกวางแล้ว
ไอ้อมแต่แน่อยู่ในเกยเลยก็
มาให้พวกมีลาวไอ้กวางทางทางตัวทับด้วยคนในกวางกันกัน
นึกว่ามาต่างเกย
ตึงกันนี้ตึงกันนี้ พอไปตึง กังกอกปัญญาลาว มันว่า ไอ้ลิง มึงรู้ไหมพอมึงนะสัญญาไว้ไงกู กินแปรเทียบตัว ไม่เอาไม้ที่อะนี่มึง เปลี่ยวเทื่อไม้กูกินตัวเดียวมันนี่ลุดกันเปลือ เทื่อตกใจกันนี่ย่าลักก้าวิ่งลบกันนี่ป่าป่าลิงมากัน ติดอ้างมา
ตกลงเชื่อที่
วิ่งไปวิ่งมาจบต้นไม้ตบต้นหิน ลิงวัวลุด เทื่อวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไม่กิดไม่ไม่กิดอัปลังไงถึงปั้นมาแล้วแป๊บหนึ่งโอ้ นี่ขนาดเราเราวิ่งเร็วปันนี้ ไอ้กังกอกมันยังวัวลิงไปกินเลย วิ่งกินสิ้นชีวิตกันนี่
เป็นนาแล่
หายไปไม่กลับมาอีกเลย ก็เลยแต่กังกอกมันพันยากันนั่นไง
ใช่ได้นะ
ครับ คนเราก็เหมือนกันแหละ
เหมือนกันเลย
อืม
ทุกคนจะลากันนะ
ถึงเรานี่อยู่หน้าตาเหมือนคางคก แต่มันมันอยู่ที่ปัญญา
คางคกมันจะลาด
ครับ จบกับ
จบจบ
ใช้ได้ไหมนิทานเรื่องนี้
อ่าจำได้ ตั้งแต่ใครพูดสักเดียวเลยก็ลืมแล้วเออ
<laughs> ก็ลืมเราแล้วเดี๋ยวก็เล่าให้ฟังเรา
อ่า จำได้ไม่ได้ทีเดียวเลย